ทุกคนคะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามา
เปลี่ยนที่
เที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเที่ยวที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เรากระโดดน้ำมาคือ น้ำแข็งนะมันใสทุกคนอาจจะไม่เห็น บางทีกินกับกินน้ำแข็งก้อนใหญ่ของเราก็คือเขาเลียไปจนมันละลายอะ แล้วอากาศตอนช่วงเย็นมันก็จะขนาดดีแกสวยมาก ดูนั่นอุ้ย
เสื้อเด็กอะเขาไม่น่าจะเอาสีดำน่าจะเอาสีแดง
ต้นคริสต์มาสนะคะมันไม่มีสะพานด้วยนะแต่แค่ แบบเรามาถ่าย EP 2อ่ะลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว สวยมาก ตรงที่เราอยู่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ที่เห็นใครด้านหลังมันก็คือน้องเราเองนะคะ ใส่เสื้อเปอร์แมนสีแสด เลยนะ แล้วก็แบบแกต้นไม้เยอะมากตรงนั้นน่ะ